สุรินทร์พบโอไมครอนแล้วเผย1ใน3ไปคอนเสิร์ตช้างแฟร์ เมื่อวันที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมาทาง Facebook Page ศูนย์ข้อมูลโควิด -19 จังหวัดสุรินทร์ได้โพสต์ข้อมูลพร้อมไทม์ไลน์ของผู้ป่วยติดเชื้อโควิดโอไมครอน 3 ราย โดยพบว่า1ใน 3 รายได้ไปชมการแสดงดนตรีภายในงานช้างแฟร์ซึ่งงานดังกล่าวเคยเป็นที่ตื่นตระหนกมาแล้วหลังเห็นภาพจำนวนผู้คนที่ไปเข้าร่วมงานหลังทางจังหวัดได้มีมติยกเลิกการจัดคอนเสิร์ตไปในเวลาต่อมา รายที่ 1 หมายเลขผู้ป่วย 19157 เพศชาย อายุ 16 ปี เป็นนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพปราสาท อำเภอปราสาท และเป็นชาวบ้านโคกสง่า ตำบลแนงมุด อำเภอกาบเชิง มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง 30 ราย ผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำ 21 ราย รายที่ 2 และ 3 หมายเลขผู้ป่วย 19158 และ 19159 เพศหญิง อายุ 40 ปี อาชีพแม่บ้าน ชาวบ้านโคกสง่า ตำบลแนงมุด อำเภอกาบเชิง เพิ่งเดินทางกลับมาจากประเทศเดนมาร์ก และเพศชายอายุ 58 ปี อาชีพธุรกิจส่วนตัว ชาวตำบลแนงมุด อำเภอกาบเชิง มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง 19 ราย ผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำ 2 ราย ซึ่งทั้ง 3 คนเป็นเครือญาติกัน ผู้ป่วยรายที่ 1 ได้เดินทางไปชมการแสดงดนตรีภายในงานช้างแฟร์ ซึ่งคืนนั้นเป็นวันที่ 17 ธันวาคม เป็นการแสดงคอนเสิร์ตของศิลปินเพื่อชีวิตชื่อดัง ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ พบว่ามีประชาชนเข้าชมนับหมื่นคน หลังจากนั้นมีอาการไข้ ไอ น้ำมูก และเจ็บคอ หลังจากไปชมคอนเสิร์ตได้เพียง 2 วัน ต่อมาได้ตรวจพบเชื้อโควิด โดยยืนยันจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง ในอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ในวันที่ 23 ธันวาคม ผู้ป่วยรายที่ 2 เดินทางมาจากเมืองโคเปนเฮเกน ประเทศเดนมาร์ก พร้อมลูกชาย1คน ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด โดยวิธี RT-PCR ณ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ก่อนเดินทางไปโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ เทอร์มินอล 21 โดยรถของโรงแรม และวันที่ 17 ธันวาคม เจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้แจ้งผลตรวจครั้งที่ 1 พบว่าไม่พบเชื้อโควิด ก่อนจะเดินทางกลับบ้านที่บ้านโคกสง่า ตำบลแนงมุด อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ พร้อมลูกชายและญาติอีก2คน โดยรถตู้ไม่ประจำทาง ในวันที่ 18 ธันวาคม และร่วมรับประทานอาหารกับญาติพี่น้อง 19 คน และพักอาศัยกับครอบครัวญาติพี่น้อง จากนั้นเมื่อมาถึงบ้านเกิดได้ไปเที่ยวผาจำเนียง ตำบลแดงมุด อำเภอกาบเชิง ในวันที่ 19 ธันวาคม ไปห้างสรรพสินค้าโลตัส อำเภอปราสาท ในวันเดียวกัน เวลา 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา ก่อนที่ในวันที่ 23 จะพาหลานชายไปที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง ในอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ พร้อมลูกชาย หลานชาย และหลานสาว ด้วยรถยนต์ส่วนตัว หลังหลานชายมีอาการไข้ ไอ เจ็บคอ ก่อนตรวจหาเชื้อโควิดทั้ง 4 คน ก่อนที่โรงพยาบาลจะแจ้งผล พบเชื้อโควิด -19 ยืนยันสายพันธุ์โอไมครอน เพิ่มอีก 2 ราย จากนั้นโรงพยาบาลสมิติเวชกรุงเทพมหานคร ได้นำรถออกมารับ เพื่อนำไปเข้ารับการรักษาแล้ว
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ